เธอเขาท้อง เออแล้วเราจะเชื่อได้ไงอะว่าลูกในท้องอะเป็นลูกของเขา เธออาจจะไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวก็ได้ โหพูดออกมาได้ไงวะ ฉันไม่รับเด็กหรอกนะ เอาไปเลี้ยงเองเลยแต่เอางี้ เดี๋ยวฉันจะให้ข้าวแกงอ่ะหนึ่งถุงทุกวัน จนกว่าเด็กคนเนี้ยจะอายุครบยี่สิบปีจะเอาไม่เอา เออ ก็ได้วะ เฮ้ยสิบปีผ่านไป เฮ้ย ภาระมาอีกแล้ว แม่ให้มารับข้าวครับ เมื่อไหร่แกจะอายุครบยี่สิบปีวะ เอา เอาไป สิบปีต่อมา แม่ให้มาเอาข้าวครับ เฮ้อพรุ่งนี้แกก็อายุครบยี่สิบปีแล้วนี่ ถุงข้าวเนี้ยจะเป็นถุงสุดท้ายของแกนะ อ่ะ เอาไป นี่การ์ดขอบคุณสำหรับคุณลุงที่ให้ข้าวผมตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาครับ เอาเฮ้ย รู้ว่าเราจะพูดอะไรกับเด็กไปวะ เออเอองั้น หนูว่างไหม เดี๋ยวลุงจะพาไปกินของอร่อยๆกัน ขอบคุณมากครับลุง เออเออแต่ผมต้องแวะอีกร้านขายหมูขายผักร้านขายของชำแล้วก็ร้านขายเครื่องไฟฟ้าครับ โอ้นี่แม่เองใช้เองไปซื้อของเยอะจัง เปล่านะครับ เออ พอดีผมต้องไปแจกการ์ดขอบคุณเหมือนที่ผมให้คุณลุงไปนั่นแหละครับ <laughs>